เล็บของเด็กชายงอกยาวเกินไป ไม่มีใครอยากเล่นกับเขาเลย ทั้งอายทั้งโกรธ เขาจึงกัดเล็บทั้งหมดออกแล้วกลืนลงท้องไป แทบจะทันที ท้องของเขาก็พลันปั่นป่วนราวกับมีสองกองทัพกำลังทำสงครามกันอยู่ข้างใน ตกใจสุดขีด เขาวิ่งเข้าห้องน้ำแต่ความเจ็บปวดกลับรุนแรงขึ้น จนต้องรีบไปโรงพยาบาล หมอถามว่าเขากินของไม่สะอาดเข้าไปหรือเปล่า เด็กชายส่ายหน้า หมอจึงทำการสแกน ภาพบนจอเผยให้เห็นพยาธิกำลังต่อสู้กับเชื้อโรคจากเล็บที่เขากลืนเข้าไป เด็กชายดิ้นพล่านด้วยความทรมานขณะสงครามโหมกระหน่ำอยู่ภายใน หมอรีบใช้คลื่นเสียงกระจาย ทั้งสองฝ่ายออกลดความเจ็บปวดลง แต่ก็เตือนว่าอาจกลับมาได้อีก แล้วก็ยื่นยาเม็ดหนึ่งให้ ไม่นานนัก สงครามภายในก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง พยาธิพุ่งเข้าปะทะกับเชื้อโรคจากเล็บ ระเบิดสะเทือนท้องแรงจนเขาแทบขาดใจ การโจมตีครั้งใหญ่กวาดล้างพยาธิไปได้ แต่เชื้อโรคจากเล็บบางส่วนยังซ่อนตัวอยู่ หมอจึงสั่งการโจมตีอีกระลอก แม้มีสิ่งรบกวน แต่มิสไซล์ก็เจาะถึงเป้า ทำลายสิ่งที่เหลือจนหมดสิ้น ในที่สุดท้องของเด็กชายก็สงบลง เมื่อหันไปมองที่มือ หมอกลับขมวดคิ้ว เล็บของเขายังยาวและสกปรกอยู่ หมออธิบายว่าใต้เล็บคือที่ซ่อนของเชื้อโรคและไวรัส ซึ่งทำให้เกิดพยาธิในท้อง เด็กชายพยักหน้าแล้วตัดเล็บล้างมือสะอาด ท้ายที่สุดหมอทิ้งคำเตือนให้กับเด็กๆทุกคน จงตัดเล็บให้สั้น ล้างมือให้สะอาด และปกป้องสุขภาพของตัวเอง ก่อนที่สงครามจะเริ่มขึ้นในร่างกายของคุณ